สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เดี๋ยวไอ้เม็กซิโกก็ได้นะผู้ชมเม็กซิโกมันค่าหัว 1,000 เว้ย เห็นปะมันค่าหัว 1,000 โดนเปล่าเฮ้ยโดนเรียบร้อยล่าค่าหัวได้เห็นไหมเราก็ได้เงิน 1,000 ใช่ไหมตรงนี้ไอคนนี้นะครับผมนี่ค่าหัว400นี่ใช่ไหม800นี่456 KK4 อะไรเนี่ยนี่นี่นี่อยู่นี่นี่ คนนี้ ลงบ้านมันเลย ยอ เฮ้ยเรียบร้อยได้คิวแล้วครับผมได้ค่าหัวมา883สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมนะ วันนี้ผมจะพามาทำอะไรกันหรือวันนี้ผมจะไม่ได้ไปใช้งานลูกน้องอีกแล้วเว้ยให้ลูกน้องพักผ่อนในช่วงนี้นะโอเคนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปล่าค่าหัวนะครับผม การล่าค่าหัวก็คือแบบเราไปตามฆ่าคนที่ฆ่าเยอะที่สุดในเซิร์ฟนะครับผมเราจะได้เงินเว้ย ตามค่าหัวเลยนะอันนี้จริงหรือเปล่าวะผมก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> น่าจะใช่เลยมั้ง ไปพาไปล่าค่าหัวนะครับผมวันนี้โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเคถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้หน่อยนะครับผมนะโอเคไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามัน ล่าค่าหัวยังไงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครค่าหัวแพงที่สุดนะครับผมก่อนอื่นเราก็กดมาตรงที่รูปจับมือกันเห็นปะ นะครับผมกดไปแล้วก็กดเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็กดมาตรงที่ brownies นะครับผมนะ โอเคกดมาตรงที่ brownies นะครับผมนะนี่มันจะขึ้นรายชื่อเว้ยว่าใครค่าหัวแพงที่สุดแต่ตอนนี้ในเซิร์ฟมันไม่มีใครฆ่ากันเลยมัน0 บาททุกคนเลยนะแต่น่าจะมีอยู่คนเดียวนะครับผมนะคนนี้นะเขาค่าหัวแพงที่สุดนะครับผม เขามีนามว่าลิซินูอะไรหรือเปล่าวะ มาโอเคเดี๋ยวผมพาไปล่าเขาเลยนะครับผมเขาอยู่ฐานทัพอเมริกาใช่ไหม เขาอยู่ไหนวะผมจะพาไปล่าเขาเป็นคนที่ค่าหัวแพงที่สุดตอนนี้นะ400เฮ้ยเดี๋ยวค่อยดูเซิร์ฟใหม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟนี้ก่อนนะเว้ยเราจะไปล่าค่าหัวคนนี้ก่อนนะ400 บาท400เท่านั้นแหละทำไมมันถูกจังวะนี่อ่ะวันนี้เราเป็นนักล่าค่าหัวนะครับผมเขาอยู่อเมริกาหรือเปล่ามา ยังไงท่านผู้ชมคนที่ค่าหัวแพงที่สุดในเซิร์ฟเรานะ เขาอยู่ฐานปะวะฮัลโหลอยู่ไหน นี่ มีเปล่า ยังไงมันออกมาแล้วค่าหัวแพงที่สุดอ่ะ ยังไงท่านผู้ชมคนค่าหัวแพงที่สุดในเซิร์ฟนี้ จัดมัน เรียบร้อยโดนเปล่า โอ้ยกระสุนปืน bug เบื่อเว้ย นี่ค่าหัวแพงที่สุดเหรอโอ้โห ผมจะลงไปฆ่ามันผมยิงมันตายแล้วโอเคเราก็ได้เงินมา487ใช่ไหมเห็นไหมมันขึ้นมุมขวา ล่างเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ดีกว่าค่าหัวถูกเกินไปวะ เนี่ยแต่ตอนนี้ค่าหัวผมขึ้นแล้ว <laughs> ค่าหัวผมขึ้นไปได้173 บาท มันเรามันอยู่กันอีกเซิร์ฟแล้วนะผมท่านผู้ชมเรามาดูว่าใครค่าหัวเยอะตอนนี้โอ้โหคนนี้ อะไรเนี่ย ค่าหัวแบบเยอะนะผู้ชม 2,400 เลยเหรอ โอ้โหค่าหัวเยอะอยู่เนี่ยเขาอยู่ประเทศอะไรวะ เขาอยู่อเมริกานะผู้ชมค่าหัวแบบเยอะเลยเดี๋ยวเราจะตามล่าเขานะ ก็เดี๋ยวผมว่าสอยอันนี้ก่อนได้ปะนี่ <laughs> เอาไม่โดนเวรกรรม ช่างมันถ้าคนยิ่งค่าเยอะนะครับผมแบบ ค่าหัวเราจะเยอะมากเลยนะ ยิ่งคิวเยอะค่าหัวมันจะเยอะตามอะไรประมาณนั้นนี่ไงนะผู้ชมคนที่ค่า หัวเยอะที่สุดในตอนนี้ มานี่อยู่ไหน เรายิงไฟใส่บ้านมันก่อนนะครับผมนี่ไงนี่ไงตัวมันใช่ไหม หรือบริการวะ นี่เอาขีปนาวุธไปกินซะ <laughs> ผมว่านิวเคลียร์แบบบังคับได้นะครับผมยิงไปเลย ตอนนี้ภาพก็กำลังโหลดอยู่นะมันอยู่ตรงไหนวะโอ้ยช้าจังทำไมมันโหลดอะไรแบบเนี้ย โอ้โหเดี๋ยว คืออะไรเนี่ยนิวเคลียร์ค้างเหรอ ใจเย็นดิ นิวเคลียร์ค้าง เอาแล้วทัพมันอยู่ไหนอะฐานทัพมันนะ นั่นจะเน็ตเน่าหรือเปล่าวะ ฐานทัพมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงบอมไม่โดน ท่านผู้ชมผมย้ายเซิร์ฟใหม่ละคนนี้นะครับผมนะค่าหัวเยอะสุดนะครับผมอยู่ประเทศรัสเซียแล้วก็มีบราซิลอะไรเนี่ย เม็กซิโกหรือเปล่าสามคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะออกไปล่าเขาเลยนะครับผมเป็นการล่าหัว นี่ F16 สีทองไปเหมือนเดิม แต่การแต่งตัวแต่ละรอบผมนี่ไม่เหมือนกันสักรอบเลย <laughs> แล้วแต่อารมณ์เฮ้ยใช่อันนี้เปล่าอันนี้ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่แต่ก็ยิงไปซะ <laughs> อยู่ไหนวะเรามาล่าหัวมันจะเงียบเกินไปแล้วแวะตรงนี้ก่อนเฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงค่าหัวแพงเหรอนี่ไงนี่ไง นี่ไงท่านผู้ชมมันอยู่บนรถถังทองไงค่าหัวแพงเหรอ คิวเยอะเหรอมันนี่ดิ มันนี่ดิ อะไรวะ มันบัก โอ้โห ปืนเครื่องบินแบบกากเลย โอ้โหท่านผู้ชมมันมีสองคนนี่หว่าดูไปดูมา ผมจริงๆได้ปะเอาถามจริงอะ จับได้ที่กระสุนยังบักอยู่นะ อันนี้ใช่ปะ ยิงไปดิออกมาทำไมแตก แต่คนเพื่อนมันไปไหนไม่รู้เดินไปไหนไม่รู้เมื่อกี้ เดี๋ยวไอ้เม็กซิโกก็ได้นะผู้ชมเม็กซิโกมันค่าหัว 1,000 เว้ย เห็นปะมันค่าหัว 1,000 นะ จัดมานะผู้ชมมันอยู่ไหนบอกเลยรถถังคันนี้ยิงโคตรรัว อยู่ไหนวะ ขี้เกียจเข้าไปบ้านมันเว้ย โดนเปล่าเฮ้ยโดนเรียบร้อยล่าค่าหัวได้เห็นไหมเราก็ได้เงิน 1,000 เห็นไหมตรงนี้ ผมล่าค่าหัวเม็กซิโกได้ตอนนี้ค่าหัวผมน่าจะขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมเป็น400เดี๋ยวไอ้รัสเซียกับบราซิลมันอยู่ไหนวะ รู้สึกว่าบราซิลผมจะเลยบ้านมันมาแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> ล่าค่าหัวอย่างมัน เนี่ยว่ารัสเซียนี่ค่าหัวแพงที่สุดนะท่านผู้ชมนะ น่าจะข้างหน้าเรานะค่าหัวเขา 3,300 เลยนะ ค่าหัวแพงแบบนี้เราต้องจัดซะแล้วเขาอยู่ไหนวะ ฮัลโหลมานี่ดี ค่าหัวแพงงั้นหรือ มันอยู่ชั้น2เปล่า ชั้น2นี้เป็นที่เกิดนะที่ทุกคนต้องอยู่กันเดี๋ยวลองยิงเซิร์ฟไปก่อนเนี่ย ไม่มีนะลุงๆไม่มีอยู่ไหนกันวะ ค่าหัวแพงเลย ซ่อนอยู่นี่เปล่า ไม่มีออกมาดีค่าหัวแพงออกมาดี ท่านผู้ชมขอนิวเคลียร์อีกดิมันอยู่ไหนวะ นิวเคลียร์เอานิวเคลียร์ลงบ้านมาเลยนะ แล้วฐานทัพมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไง ผมว่ามันต้องอยู่นี่แน่นอน นี่ไม่มีอีกเหรอ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ย้ายเซิร์ฟมาอีกแล้ว ดูค่าหัวแต่ละคนนี่ หลักร้อยหลักพัน ทำไมมันค่าหัวน้อยเนี่ยทั้งที่แบบดูพวกมันค่าแบบเยอะนะ อันนี้ค่า18อันนี้ค่า14 kill เงี้ยโอ้โหเป็นการล่าค่าหัวที่แบบ มันแน่นอน มาท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านได้ค่าหัว400น่าจะใช่รัสเซียหรือเปล่า ค่าหัว400เราก็เอาเราจะมาไล่เก็บค่าหัวทีละคน ยิงเปิดก่อนนะครับผมเปิดก่อนได้เปรียบ เป็นการกระตุ้นให้คู่ต่อสู้ออกมาสู้กับเรา เงียบไปเลย <laughs> ไอคนค่าหัวเยอะที่สุดในเซิร์ฟน่าจะ ออกเอายังไม่ออกนี่หว่า992มันเดิมมาเด้ คนนี้มีค่าหัวปะวะ ให้คนนี้ก็มีค่าหัวนะผู้ชม ใกล้ๆกันเลย เนเธอร์แลนด์งั้นหรือ ยิง อยู่ไหน เอานิวเคลียร์ไปลงบ้านมันซะทำไมมันตามล่าค่าหัวยากจังวะ ไอคนนี้นะครับผมนี่ค่าหัว400นี่ใช่ไหม800นี่456 KK4 อะไรเนี่ยนี่นี่นี่อยู่นี่นี่ คนนี้ ลงบ้านมันเลย ยอ เฮ้ยเรียบร้อยได้คิวแล้วครับผมได้ค่าหัวมา883 เฮ้ยมันนะเนี่ยค่าหัวนี่ก็เป็นวิธีการหาเงินอีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ โคตรมันเลยมีใครว่าค่าหัวแพงๆเซิร์ฟนี้น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า ตอนนี้ค่าหัวผมขึ้นอีกแล้ว เป็น500เรากลุ่มก่อการร้ายฆ่าคนค่าหัวแพง ทำไมมันแพงแค่นี้กันมันค่าเยอะอยู่นะไอ้คนนี้เนี่ยประเทศเนี้ยเวียดนามหรือเปล่าค่า14 คิวทำไมไม่มีค่าหัวเลยวันนี้มีค่าหัวน้อยมาก100 416เองนะ ทำไมค่าหัวมันถูกจังวะ ท่านผู้ชมเซิร์ฟนี้คนนี้ค่าหัวแบบแพง 1,970 7K 1,970 เลยเหรอ มายิงนิวเคลียร์ใส่มันเลย มานิวเคลียร์โอ้โหไอ้นี่มันยึดเกาะกลางยึดอะไรเพียบเลยเฮ้ยฐานมันอยู่นี่ท่านผู้ชม ยูเครนอยู่ประเทศยูเครน ผมว่ามันต้องอยู่ในนี้แน่นอนนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว เฮ้ยโดน <laughs> เฮ้ยเห็นไหมได้เงิน 1,970 ท่านผู้ชมเห็นไหม ค่าหัวแพงกันเหรอ แต่ผมเข้ามาผมก็ได้ค่าหัว450เลย เอาท่านผู้ชมมันเอ้าทำไมค่าหัวมันลดอ่ะ อ๋อสมมติว่าเราฆ่าคนมีค่าหัวแล้ว ค่าเงินมันจะหายไปเลยเหรอเราฆ่าแล้วเราได้เงินตามจำนวนนั้นเลยเหรอ ยิดเกได้เงินมา 1,000 ว่าเอาดีล่าค่าหัว <laughs> ใส่ชุดเกราะก่อน โหแต่ไอ้ที่ผมฆ่าเมื่อกี้ดูดิมันยึดหมดเลยทั้งเกาะกลางทั้งแบบฐานทัพ ข้างเกาะกลางมันเอาหมดเลยนะไอ้คนนั้นน่ะไอ้ค่าหัวแพงๆเมื่อกี้ผมได้เงินกับมันมา 1,970 แต่ไม่รู้ว่าตังเขาเสียให้เราหรือเปล่าเวลาเราฆ่าเขาน่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็นตังที่ทางระบบเกมเขาให้นะ ตามราคาค่าหัวอะไรประมาณนั้นนะ แต่เกาหลีอยู่ไหนวะค่าหัวแพงๆเนี่ยยังไงนี่ไงเห็นฐานมันแล้ว ค่าหัวไอ้นี่เท่าไหร่509เหรอมาดิ509เหรียญ อยู่ไหนเอ่ยค่าหัวอันดับหนึ่งของเซิร์ฟตอนนี้ ยิงทักทายยิงทักทายโอ้โหกระสุนปืน bug อีกแล้วผิดกรรม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม อยู่เฉยค่าหัวไอ้นี่ก็แพงสุดแบบประเทศอะไรวะเนี่ย อันนานัสคินโกอะ จอร์แดนหรืออะไรวะประเทศจอร์แดนหรือเปล่าวะหรืออิรักอิหร่านหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ ใช่ประเทศข้างหน้านี่เปล่าใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชม เฮ้ยอยู่เฉยมันค่าหัวพุ่งขึ้นไป900ได้ไงมันไปคิวใครวะ2 คิวค่าหัวมันพุ่งไป900เลยนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่หรือเปล่า ค่าหัวแพงเหรอ นี่ค่าหัวมันแพงนะผู้ชมค่าหัวมันแพงแล้วต้องจัดการมัน โอ้โหกระสุนปืนแม่งเป็นแบบนี้ อะไรวะ กระสุนปืนทำไมเราเป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมจะใช้นิวเคลียร์แล้วกันนะนี่เนี่ยบ้านมันอยู่นี่นะผู้ชม <laughs> บอกเลยใช้อันนี้ง่ายสุดนะครับผมเพราะมันบังคับเอานะเราลาค่าหัว ต้องได้แล้วจังวันนี้ ต้องได้คิว บึ้มเฮ้ยเดี๋ยวมันเข้านี่ทำไมมันแตกตรงนั้นน่ะ มาได้ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการล่าค่าหัวนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็มาล่ากันได้นะครับผมค่าหัวนะก็กดตามที่ผมบอกแหละมันนะผู้ชมได้เงินด้วย <laughs> ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย